This one is a, let me see first, orange. Let, let us see here. This one is a orange apple kiwi.
ไปไหม
แปลว่าภาษาไทยว่าแอปเปิ้ลกีวีแล้วก็ แล้วก็ส้ม
ด้านไหนคือแอปเปิลคะ อ่ะ ภาษาอังกฤษว่า
Apple.
อันต่อไปล่ะคะ ภาษาไทยคือ
ภาษาไทยค่ะว่าส้ม
ภาษาอังกฤษว่า
ภาษาอังกฤษว่า orange.
โอเค อันนี้
Kiwi.
ภาษาไทยว่า
Kiwi.